ชุดแรกนะครับ ย่าโมออกศึกนะครับ 16 กรกฎาคม 66 นี้นะครับ ให้มา 4 ตัวนะครับสำหรับวิ่งล่างนะครับ จะมีเลข 1 นะครับ เลข 3 นะครับ เลข 5 นะครับ และก็เลข 8 นะครับย่าโมออกศึกนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นเสือตกถังพลังเงินดีนะครับ ชุดเลขเด่นนะครับ ให้มาที่เลข 8 นะครับ เลขรองให้มาที่เลข 4 นะครับ ชุด 3 ตัวนะครับ 384 418 847 067 346 641 468 และก็ 617 ครับ ส่วนชุด 2 ตัวนะครับ ให้มาที่ 48 41 18 47 67 84 46 17 74 81 68 และก็ 64 นะครับ ขอให้โชคดีเป็นของทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ